กัดข้างไอ้โง่นี่นะครับผม ชอบมาแอบอยู่ข้าง ไอ้โง่นี่นะครับผม ก็เป็นปลาช่อน ครับ กัด ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผมตัวนี้ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วสีทองนะครับ นี่ครับมิดเลย โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วสีทองครับผม สุดยอดมากๆครับฝากผลงานด้วยนะครับ